สวัสดีครับอยู่ผม Nine Pachara นะครับครับวันนี้เราอยู่เกม LINE Rangers กันนะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับในวันอาทิตย์นะครับผมเป็นวันที่รีลีก พี วี พี เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดให้ดูกันอีกนะครับว่าเราสะสม ruby ใน คลิปนี้ไปเท่าไหร่แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อ คลิปหรือว่าจะทำเป็นซีซั่นเหมือนรอบที่แล้วคือผมทำอ่าซีรีส์เก็บ ruby เจ็ดพัน ruby ครับรอบนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะมีเป้าหมายอะไรผมเลยเก็บ ruby เรื่อยๆครับ โอเคครับตอนนี้เรามี ruby เริ่มต้นนะไม่ใช่เริ่มต้นสิครับเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะจากสัปดาห์ที่แล้ว ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะตอนนั้นเรามีแค่สองร้อย ruby นะตอนนี้นะครับเรามีอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบห้า ruby กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะรับ ruby อันหนึงเลยครับนี่คือ ruby ตัวนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ruby จากกิจกรรมเขาวงกตนะ ที่มันจะได้นี่ครับเพชรตากิวผมรับไปด้วยเลย มันจะได้เพชรตากิวนะครับตัวกาชาแล้วก็รูปโปรไฟล์นี่นะครับนี่เจ้าตัวบอส นี่ ผมได้สองอันนะแต่ผมไม่ติด top นะ นี่เขาเรียกอะไรอ๋ออันนี้เป็นรางวัล top หมื่นนะครับผมก็ได้รางวัลได้รูปโปรไฟล์หมื่นมานะ ส่วน top ร้อยนี่ผมไม่ติดนะครับผมคิดว่ามันยาก ยากมากเลยครับที่จะติดรางวัล top top ร้อยได้แต่ผมมี top หมื่นนะอะโอเคใส่เป็นรูป top หมื่นไปแล้วนะ จากนั้นนะครับ ruby เราก็ขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าเลยนะ โอเคเรามาดูกันต่อในสะสมนะ ก็ผมจะมาทำคลิปรับ ruby ทุกๆทุกวันอาทิตย์นะครับว่าเราได้ ruby เพิ่มมามากเยอะแค่ไหนอันใน คอลโบนี้ผมก็ปั้น max ไปถึงสองตัวแล้วนะแต่อีกตัวนึงยังไม่ได้รีวิวนะก็รับ ruby ไปก่อนเลย ได้มาเท่าไหร่โอ้โหได้มาห้าสิบห้านะอาจจะมี ต้นอื่นใน คลังด้วยผมก็ไม่ได้ดูว่าผมทำตัวอะไร max ไว้บ้างโอเค ตอนนี้เรารับในสะสมมาแล้วก็รับในกิจกรรมอีเวนต์ของเดือนที่แล้วแล้วนะครับเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบนะ อีกอย่างนึงครับคือตรง พี วี พี นะครับ โอเค สัปดาห์ที่แล้วก็คือเมื่อวานนะผมจบอยู่ที่เพชรสองนะได้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบตอนนี้เราก็ได้เป็น ruby ที่เก้าร้อยยี่สิบแล้วนะโอเคเกือบจะถึง หนึ่งพัน แล้วนะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวขอดูตู้กาชานิดนึงนะ มีการ buff อยู่ของเจ้าตัวเทนกะแล้วก็เคียวกะนะครับ ในคอลโบนี้ผมได้มาแล้วสองตัวนะคือเทนกะครับสองตัวแล้วเทนกะสองตัวแล้วก็ ชูชูนะ ในใจผมก็อยากได้ทั้งนี่นะครับฮิมาริแล้วก็เคียวกะอีกด้วยนะ ผมมองว่ามันน่ารักดีนะแต่ผม ขอหากาชาเพิ่มก่อนในบิงโกนะนี่นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกิจกรรมในเดือนนี้นะผมขอสุ่มก่อน สิบหกใบนะดูซิว่าเราจะได้ตัวกาชามาเพิ่มไหม มันก็เป็นกิจกรรมที่ได้ของฟรีนะครับ แต่มันก็สุ่มซ้ำหน่อยแล้วก็เราค่อยจะได้ ตัวเลือกมานี่อย่างที่นี้ผมได้ตัวเลือกมาแล้วเป็นสองใบนั้นตัวเลือกของผม แล้วก็ทำให้มันครบแถวตามที่กำหนดครับ แล้วก็มันจะได้รางวัลตามนี้เลย ส่วนในตอนนี้ผมอยากได้เป็นตัวกาชามากเลยนะ ขอเปิด ได้ช่องที่ยังไม่เปิดได้ไหม ในกระดานผมยังมีตัวกาชาอีก ในหกใบนะครับ แล้วก็ใน อันนี้อีก ถ้าได้อีกแปดแถวก็จะได้อีกสามใบนะ แต่ตอนนี้เรามีแค่สิบสี่ตัวกาชานะ ขอเพิ่มหน่อยได้ไหม ตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้เลือกในวันสุดท้ายนะครับ โอเคได้มาอีกบิงโกแถวนึงนะ แต่เป็นกบเก้าดาวครับ ขอมา ตัวกาชาหน่อยสิ ตัวเลือกผมก็จะเก็บไว้ประมาณมันใกล้สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่ามันยังสามารถนี่ครับสุ่มของฟรีอย่างนี้ นี่มันได้ของซ้ำก็ได้เป็น เพชรตากิวบ้าง หรือว่าได้เป็นขนนก ได้เป็นเงินเป็นทองไงเงิน เหรียญในนี่ด้วยนะครับ นี่ มาได้ซ้ำอย่างนี้ครับ ผมก็ จังจะเก็บตัวเลือกไว้ก่อน ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ของจริงผมก็น่าจะเอามาแลกใช้ครับ โอ้ยไม่ได้เลยเลย ผมได้เพิ่มมาแถวเดียวเดี๋ยวผมรับมาก่อนนะครับอีกสองอันนะ ที่เหลือเราค่อยไปเก็บในภารกิจหลักเอานะ ดูดิ ไม่ได้บิงเลย โอ้โห ได้ตัวกาชาครับ ตัวกาชาซ้ำ แต่ผมคิดก่อนนะว่าผมจะเลือกเอาเลยดีไหม เอามาเลือกเอาตรงนึงก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้นะ โอเค ได้กบมาแล้วก็ได้ตัวกาชาเพิ่มมาด้วยนะ ได้มีอีกสามใบครับ หรือเราจะเลือกอีกดีไหม แต่น่าจะไม่ได้แล้วแหละ โอเค วันนี้ผมก็จะเปิดกาชาเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมดูซิ นี้มีสิบเจ็ดใบ ผมมีกาชาอีกไหมเนี่ย อ่าครับ มีตรงนี้อีกห้าใบครับ เก็บมาก่อนเลย ไหนดูใน ผม ต้องใช้กี่ใบเนี่ย อีกสามใบ จะได้สุ่มอีกครั้งหนึ่งนะ ในนี้ผมแยกไปกี่ใบละ โห แล้วสี่ใบนะ แต่เหรียญตากิวผมจะหมดแล้วสิ เพราะว่าผมคิดว่าในรอบนี้ โห อันนี้ก็เต็มอีก อ่า ไม่เป็นไร เรามาแลกในนี่เลยครับ มาแลกเพื่อไปสุ่มกาชากันนะ ห้ารอบ ใช่ไหม สุ่มเพื่อรุ้นเจ้าตัวเคียวกะนะ ผมอยากได้เคียวกะ ตอนนี้ เพราะว่าผมมีตัวบ๊อบวิ่งตอนนี้มีห้าตัวครับ มีเทนกะสองร่างนะ แล้วก็มีชูชูหนึ่งร่าง แล้วก็ตัวฟรี ผมจำชื่อไม่ได้ตัวอะไรนะ ผมก็มีสองร่างครับตอนนี้ในการบัฟวิ่งของผม ก็อยากลองดูนะเผื่อมันโผล่ไปติดท็อปร้อยบ้าง แต่ขนนกเราก็ไม่พอครับ มีแค่แปดหมื่นเอง ก็เลย ต้องลองเสี่ยงดูว่า มันจะได้ไหม แต่ครั้งนี้ผมขอเคียวกะก่อนได้ไหม อือหือ ตัวกระชากสิบใบครับไม่ออกเลย คลิปที่แล้วครับที่ผมสุ่มได้เจ้าตัวชูชูแล้วก็เทนกะนะครับ ก็ไปดูได้นะว่าผมใช้ดวงดีดวงผมดีขนาดไหนนะ ผมไปสุ่มเปิดมา แค่ตัว อ้าวโหโหโห เทนกะครับ ตัวที่สามในไอดีผมได้เนี่ย โอ้โห มันจะมาเยอะอะไรขนาดนั้น ผมว่าผมต้องทำเป็นเก้าดาว ร่างอันตราแล้วก็ร่างไฮเปอร์ด้วยเลยไหมเนี่ย มีสามร่างนะครับผม เทนกะ ไอดีผมเนี่ย ตู้เพิ่มโอกาสจริงๆนะ แต่ได้เทนกะ ขอเคียวกะ เคียวโกะ ชื่ออะไรนะ เคียวโกะไหม ขอเคียวโกะเพิ่มด้วยได้ไหม เทนกะไม่อยากได้แล้ว มันได้เยอะเกินไปแล้ว อื้อหือ ไม่เอานะครับ นี่ครับผมจะเปิดให้ดูนะ ผมมีเทนกะกี่ตัวนะ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เทนกะ มันเป็นอะไรนะ ว่องไวนะ เป็นพลัง เอ้ย ใบพิบ เออ ใบพิบน้ำ เนี่ย มันมีนะครับ นี่เทนกะ ตัวหนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามครับ ผมเอาไปใส่ในด่านวิ่งอยู่นะ โห เดี๋ยวผมเคลียร์ให้สักครู่นะครับ แล้วก็มันได้เกียร์มาจากที่เราไปเล่นด่านของไอ้นี่มานะ ด่านจากสเตปพิเศษ ดาวเคราะห์โคลาโบนะครับ เกียร์ผมก็จะลุ้นๆหน่อยๆ โอเค น่าจะได้แล้วนะ เท่านี้ โอเค นี่ครับ ทีมในการวิ่งผมนะ ทีมตัวบัฟห้าตัวนะ ได้เทนกะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ โอ้โห ใส่แทนตัวไหนดีเนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้นะเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นตัวบัฟผมหกตัวเลยนะ เกียร์ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ผมก็มีตัวที่ดีที่สุดผมก็ใส่เข้าไปก่อนนะ เพื่อในการวิ่ง ตอนนี้เทนกะน่าจะขึ้นเป็นร่างเก้าดาวเลยนะ เพราะว่าถ้าจะได้วิ่งขนาดนี้ก็ต้องใส่ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเดี๋ยวอัพมาแล้วก็วิ่งสักตาหนึ่งดูสิ มันจะไอ้แต้มบวกเยอะไหมนะ หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าผมควรทำเป็นเทนกะเก้าดาวบวกสองดีนะ ก็ผมก็มีกบเหลืออยู่ เพื่อนๆว่าไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมก็จะลองเอาไปปรับใช้ดู แต่ผมติดเรื่องปัญหาคือเกียร์สายเวทนี่ผมไม่ค่อยมีให้ตัวไหนเลยนะ นี่ มีเกียร์ไม่ค่อยเยอะเลยครับ เกียร์สายเวทจะเป็นสายว่องไวกับสายพลังนี่ เกียร์เยอะมากเลย อ่ะ เป็นรองเท้าสุดท้ายผมน่าจะใส่เป็น อันนี้ก็ได้ กระเป๋านะ หลบ skill กับใช้ skill นะผมว่าน่าจะดูดีกว่า เดี๋ยวดูซิหาค่าสูงๆหน่อย อ่า ตอนนี้ค่าสูง อยู่นี้ก็วันคูณนะครับ ก็สามารถมาตีบวกได้ นี่ผมก็ทำไว้นะ แต่ผมไม่ได้ใช้สักที ก็เอาไปเลย โอเค แต่ผมจับลงทีมไม่ได้ เดี๋ยวผมลงทีมแล้วผมต้อง ขึ้นเจ้าตัวนี้เป็นร่างเก้าดาวเลย เอาไงดีล่ะ เดี๋ยววิ่งไปก่อนครับสักตาหนึ่ง แบบ ถ้าใส่นี้ตัวเดียวมันน่าจะไม่คืนนะ ขอท่าน้ำหน่อยสิ หรือว่า อะไรดีล่ะ อาสล็อตก็ได้ครับ สล็อตมาแทนก่อน โอเคเราลองวิ่งดูนะครับ ผมวิ่งในระดับยากเลยนะ แล้วก็เป็นคูณสิบด้วย ก่อนให้ โวรอบนี้ครับผมมีตัวบัฟเยอะนะ เมื่อกี้เพิ่งก็ได้เทนกะมาอีกหนึ่งตัวก็ ลองเสี่ยงวิ่งดูไหมล่ะเนี่ย เผื่อติดท็อปร้อยบ้าง เพราะว่าเกียร์ในรอบนี้ผมมองว่า เกียร์น่าสนใจดีนะครับ แต่เกียร์ในตู้กาชาน่าสนใจมากกว่าครับ แล้วมันน่าจะออกง่ายกว่ารอบวิ่งนะ เพราะวิ่งต้องเสีย ขนนก แล้วก็ มาวิ่งด้วยนะ แต่ในตู้กาชาคือเปิดปุ๊บได้ปั๊บเลยครับ ไม่ต้องมาวิ่งเสียขนนกให้เปลืองมากกว่านี้ และในกาชาครับยังมีการันตีด้วยนะ ให้กับคนที่มีทุนเยอะ ด้วยนะ โอเคแล้วก็จะวิ่งไปเลยครับเนี่ย มองไว้ผมอยากทำให้ได้รอบละแสนนะ แต่ตอนนี้ผมยังทำไม่ถึงเลย อันนี้เพิ่งถึงได้แค่รอบละหกหมื่นเอง แล้วตัวเพิ่มมาอาจจะขึ้นมาเจ็ดหมื่นก็ได้นะ ผมก็เป็นสายที่ บางทีก็วิ่งเองครับ ใช้มือวิ่ง บางทีก็เปิดออโต้ ไปตามทางนะ แต่ผม ในครั้งนี้น่าจะ ได้มากกว่าหกหมื่นไหมเนี่ย วิ่งมาถึงขนาดนี้ วิ่งเกือบจุดห้าร้อยเลยนะ ผมว่าถ้าวิ่งได้ห้าร้อยทุกตานี่น่าจะดีมากเลยนะ ดูฮะ แต่ skill เทนกานะเมื่อกี้สวยมาก โห ทะลุมาถึงจุดจุดหกร้อยเลยนะ ขึ้นถึงเจ็ดหมื่นไหมเนี่ย หรือจะทะลุไปแปดหมื่นเลยไหม วิ่งมาถึงเกือบจุดเจ็ดร้อยครับ ได้หกร้อยแปดสิบเก้าเมตรนะ โอ้โห ผมได้รอบละแสนจริงๆด้วย โอ้อย่างนี้น่าสนใจครับ unit buff ผมก็เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วเป็น ถ้าถ้าถ้าคูณหกเข้าไปก็จะได้เพิ่มมากกว่านี้ครับ ตอนนี้ได้มาแสนหนึ่งแล้ว ส่วนเกียร์ในรอบนี้ครับ เป็นเกียร์ของ เกียร์ลูกโป่งหมาน้อยนะ ใช้ skill ลดแร่แล้วก็แม่นยำธาตุ อันนี้ใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อัปเกรดธาตุของธาตุมืดได้นะ ผมก็อยากได้อยู่นะ ส่วนตัวนี้เป็น ป๋องแปงนี่ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไร ชิ้นสุดท้ายไหม เพราะว่าอันนี้ผมจำได้ว่าลูกโป่งหมาน้อยคือมันอยู่ช่องกลางนะครับ top ร้อยก็อาจจะ ลุ้นไหม มีคนต้องอยู่แปดหมื่น ตอนนี้ผมขอเช็คดู อันดับ top ร้อยหน่อยนะว่าเขาวิ่งกันจริงจังถึงตอนไหนแล้ว อันนี้อยู่ที่ สามสิบล้านนะ แต่ผมเมื่อกี้วิ่งได้รอบละแสน ถ้าตีกลมๆผมมี ผมมีอยู่ที่ ผมมีแปดหมื่นขนนกนะเมื่อกี้ เราจะวิ่ง รอบหนึ่ง คูณสิบ ใช้ขนนกอยู่ที่สองร้อยนะครับ เป็นแปดหมื่นหารสองร้อยนี่วิ่งอยู่ที่ประมาณสี่ สี่ร้อยรอบไหม ถ้าผม อืม ผม คิดถูกไหมเนี่ย ลองดู ผมก็ไม่มั่นใจนะ นะครับ อยู่ประมาณสี่ร้อยรอบนะ คูณคะแนน แสนหนึ่งต่อรอบ ก็ที่สี่สิบล้านก็ มีโอกาสติดท็อปร้อยขึ้นได้ครับ แต่ผม ลังเลใจต้องดูคะแนนอีกทีนึงว่า มันมีคนวิ่งอย่างนี้ตลอดไหม แต่ อันนี้เพิ่งแค่ต้นเดือนนี้ครับ จะวิ่งไปถึงสามสิบล้านกันแล้ว แต่คะแนนเรามีบัฟเพิ่มมา ไม่รู้ว่ามัน มันน่าเสี่ยงดูไหม แต่เพื่อนคิดเห็นยังไงก็บอกผมได้ครับ ผมก็จะลองมาปรับใช้ดู คอมเมนต์มาบอกใต้ผมในใต้คลิปนี้เลย ไอ้นนดับหนึ่งซีวิ่งไปถึงไหนแล้ว โห วิ่งมาสองร้อยล้านแล้วนะ อันนี้น่าจะไม่สู้นะ เพราะว่า top สามสิบก็ได้เกียร์ใช่ไหม เนี่ย เฮ้ย top ห้าสิบครับได้เกียร์ แต่ผม อันนี้มันเกียร์ top ร้อย ผมก็อยากได้อยู่นะ แต่ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหม โอเคครับ ครับผมก็ ในการมาเพิ่ม ruby ในครั้งนี้ก็ไม่มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็เราดูต่อในอาทิตย์หน้าว่า ruby เราจะถึงพันกันแล้วไหม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ